EA Sports. It's in the game.
เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในรีวิว FIFA นะครับ ภาคสุดท้ายในชื่อนี้นะครับ นั่นก็คือ FIFA ภาค 23 นั่นเองนะครับ เราก็จะมาเจาะเน้นกันในส่วนของ Ultimate Team ละกันนะครับ เพราะว่า ในส่วนของ โหมดอื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่นะครับ จะมีไปเล่นบ้างก็พวก Career Mode นะครับ ซึ่งในแต่ละภาคเนี่ยมันก็แทบจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่กันอยู่แล้วนะครับนะ แต่ส่วนที่มีการอัปเดตขึ้นมาในแต่ละภาคนั้นก็คือในส่วนของโหมด Ultimate Team ที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นเองนะครับ ว่าแล้วเราก็เข้าไปดูกันเลยละกันนะครับผม เหมือนเดิมนะครับพอกดเข้ามามันก็จะมีบอกการ์ดพิเศษ ที่สามารถปลดได้ ในช่วงเวลานั้นนะครับ เป็นตัวกระตุ้นให้เรานะครับ อยากเข้าไปเล่นนะ อยากเข้าไปปลด อยากเติมเงินอะไรก็ตามนะครับนะ แบบเดี๋ยวเจอกันนะตัวนี้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราจะเปิดนายออกมาให้ได้ประมาณนี้นะครับ แบบจองไว้เลยตัวนี้ <laughs> อ่ะเข้ามานะครับในหน้าแรกเราก็จะเจอหน้าต่าง UI ที่เหมือนกับภาคที่แล้วนะครับ แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างๆข้างเงิน FIFA Coin ของเรานะครับ เพิ่มเข้ามาเป็นดาวสีม่วงเนี่ย เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรเดี๋ยวจะเข้าไปอธิบายอีกทีนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็น Objective นะครับ ก็จะเป็นพวกกิจกรรมนะครับ ให้ทำรายวันรายฤดูกาลอะไรก็ตามแต่นะครับ จะอยู่ในตรงนี้นะ ให้เราได้ปลดล็อกนักเตะนะครับ ไอเทมต่างๆนะครับ เอาไปใช้ด้วยการทำ quest หรือว่าทำกิจกรรมตามที่ เขากำหนดไว้นะครับ ส่วนใหญ่ quest ที่ทำแล้วนะครับ ก็จะได้ EXP นะ เพื่อมาเพิ่มค่าประสบการณ์ในการรับรางวัลของขวัญประจำซีซั่นนะครับ ก็ปลดไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งมากของรางวัลมันก็ยิ่งดีนะครับ ตามเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็เป็นตลาดนักเตะนะครับ ก็มี ตลาดนักเตะนะครับ เข้าไป search หานักเตะที่เราอยากได้นะ แล้วก็ซื้อมาได้เลยนะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น transfer list ก็คือ เอานักเตะของเราที่ไม่ใช้หรือว่าซ้ำๆเนี่ย มาเก็บไว้ในนี้เพื่อรอการขายนะครับ ก็ transfer target ก็คือ นักเตะที่เราไปดูในตลาดมาแล้วเราอยากได้อะไรเงี้ย แต่ว่า เราไม่อยากกดซื้อ buy now เลย เราก็เอามาส่องไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ bid หรือว่าส่องไว้ก่อนว่ามูลค่าตัวนี้มันราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับ ที่คนเขา bid กันอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปก็ Squad Building Challenge นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นการ เอาการ์ดนักเตะมาจัดทีมตาม ที่กำหนดนะครับ เพื่อย่อยเป็นของรางวัล แล้วก็ในส่วนของ Store นะครับ เช่นเคยครับเหมือนเดิม แล้วก็การ preview แพ็คก็ยังมีอยู่ให้ทำนะครับ เพิ่มเติมคือพวกของ cosmetic เนี่ยที่มันมีมากขึ้นนะครับ จริงๆมันก็ เพิ่มมาเยอะตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะครับ มาดูในส่วนของการเปิดการ์ดในภาคนี้นะครับ ผมยังเปิดไม่ได้ตัว Walk Out เลยก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันดูยังไงนะครับ แต่ก็ แอนิเมชันในภาคนี้ถือได้ว่าจัดเต็มยิ่งกว่าเคยนะครับ แสงสีเสียงนี่มาเต็มนะครับ น้ำพุไฟ มีบัลลังก์นะครับ แล้วก็มีbackdrop ที่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับนะ ไอ้ม้วนๆเนี่ยอย่างจ้าบเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ตัวแบก เริ่มต้นของผมมานะครับแอนโทนี เป็น one to watch ด้วยนะครับนะ ก็ต้องมานั่งลุ้นกันอีกว่าผลงานจะดีให้อัพค่าพลังหรือเปล่านะครับ จาก Home เรามาที่ Play นะครับ ส่วนที่ผมค้างไว้นะครับ ภาคนี้เพิ่มเข้ามาชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ในส่วนของ moment นั่นเองนะครับ นี่เลย moment นะครับ ถ้าจะให้อธิบายคร่าวๆก็คือเป็นส่วนของคล้ายๆกับ tutorial นะครับ ให้เราเข้าไปฝึกนะ ฝึกผ่านเราก็จะได้ดาวนะครับ ได้ดาวมาสะสมเอาไว้นะครับ เพื่อเอาไปแลกของนะครับ มีของให้เราแลกนะครับ ยิ่งของดีเราก็จะใช้ดาวในการปลดล็อกแลกเนี่ยเยอะนะครับ มันก็จะมีของให้ปลดล็อกเป็น season ด้วยนะ มีแบบพลูธรรมดาก็คืออันนี้นะครับ browse เนี่ย ก็คือธรรมดานะครับ แล้วก็มีเนี่ย seasonal นะครับ ก็จะเป็นแต่ละ season ว่ามันจะมีอะไรมาให้เราปลดบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีเอ็มบัปเป้ยืมนะ มีพวกผู้จัดการนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวอย่างสักหนึ่ง sample แล้วกันนะครับว่ามันประมาณไหน อันนี้ผมก็เข้ามาทำในส่วนของ Assist นะครับ บาง mission เนี่ยมันต้องจัดทีมให้ตรงกับที่เขากำหนดด้วยนะครับ แต่อันนี้ไม่มีอะไรก็เอาทีมของเราปกติเนี่ยลงไปทำได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมต้องทำในนี้ก็คือทำ1 assist ซึ่งก็ได้เลยยิงลอดขาเข้าไปด้วยโคตรฟลุกเลย <laughs> เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทำแค่ตามที่มันบอกให้ทำเท่านั้นนะครับ นะเราไม่ต้องไปทำอะไรมากกว่านี้นะ แค่นี้มันก็ผ่านแล้ว มันก็ตัดออกให้เรา แล้วก็ เราก็มากดรับ ดาวได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่มันก็จะมีtutorial มากมายหลายอย่างนะครับ มีที่กำหนดเวลาด้วยนะครับเนี่ยอย่าง Rise of Mbappe เนี่ย ก็คือเราอาจจะต้อง ออกแนว roleplay กันสักนิดหนึ่งนะครับนะทำตัวเข้าไปเป็นเอ็มบัปเป้แล้วก็ทำ mission ตามที่เขาว่าไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ผ่านนะครับเพื่อแลกดาวนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็เป็นการฝึกลูกเล่นท่าทางต่างๆที่มีในฟีฟ่าภาค 23 นี้นะครับ ให้ทั้งคนเล่นเก่าแล้วก็คนเล่นใหม่เนี่ยได้รู้ว่าในภาคนี้เนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับเทคนิคการเล่น gameplay ต่างๆนะครับ ในส่วนของ moment ผ่านไปมาส่วนของคลับนะครับ อันแรกก็คือ squad อันนี้คือต้องบอกเลยนะครับว่าเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ อาจจะเห็นหน้าตาเหมือนเดิม แต่เราจะเห็นได้ว่าเส้นเชื่อมมันหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ค่า chemistry เนี่ย โอ้โห ตอนนี้ปวดหัวมากครับผม มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นแบบไม่ได้เต็ม 10 นะครับ แต่ละตัวมันจะเต็มแค่ 3 นะครับ ก็คือทั้งทีมอะถ้าเต็มที่สูงสุดก็แค่ chemistry 33 นะครับ แล้วก็แต่ละตัวที่มันเต็ม 3 เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าคุณวางตำแหน่งนักเตะผิดตำแหน่งนะครับ มันจะไม่นับค่า chemistry ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ หมดยุคที่ว่าเอา RW มาวางเป็น RF แล้วอะไรเงี้ยนะครับ มันหมดยุคแล้วจริงๆนะครับ เมื่อก่อนผมชอบเล่นมากเลยเอา RW LW เนี่ยมาเป็น RF แล้วก็ LF อะไรพวกนี้นะครับ มาในส่วนของภาคนี้เนี่ย ถ้าเราวางผิดปุ๊บ ค่า chemistry ไม่นับเลยนะครับ ไม่นับแล้วมันก็ไปส่งผลให้ไอตัวรอบข้างเนี่ย มันไม่เชื่อมด้วยนะครับ ในส่วนของการเชื่อมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ลีกเดียวกันนับเป็น 1 นะครับ ประเทศเดียวกันนับเป็น 1 นะครับ สโมสรเดียวกันนับเป็น 1 แต่ทีนี้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเอานักเตะทีมเดียวกันเท่านั้นมันถึงจะเชื่อมเป็น 3 นะครับ 1 หมายถึงเชื่อมกับตัวข้างๆเรานะครับ สมมุติเราเชื่อมกับนักเตะอีก 3 ตัวใช่ไหม แค่เราอยู่ลีกเดียวกันเนี่ยเราเชื่อมกับ 3 ตัว แล้วแต่ละตัววางถูกตำแหน่งเนี่ยมันก็นับเป็น chemistry 3 ครบแล้วนะครับ ก็คือถ้าเราทำทีมไม่ว่าจะเป็นอยู่ในลีกเดียวกัน หรือว่าอยู่ในทีมชาติเดียวกันเนี่ยยังไงมันก็จะเต็ม 3 ให้เรานะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับว่าค่า chemistry เนี่ยมันมีความสำคัญมากในการทำให้นักเตะตัวนั้นไม่ drop ลงจากเดิมนะครับนะไม่เอ่อนั่นเองนะครับ แต่พอมาภาคนี้เนี่ยมันเหลือ 3 ผมก็ไม่แน่ใจแล้ว เมื่อก่อนมัน 10 ใช่ไหม 10 เนี่ยไม่ควรต่ำกว่า 7 นะครับ ค่า chemistry เนี่ย แต่พอมันเป็น 3 แล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าควรจะมีเกินเท่าไหร่ เกิน 2 หรือเกิน 1 หรือว่าต้องเต็ม 3 เท่านั้นนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจในส่วนนี้ แต่บอกได้เลยว่า gameplay ในภาคนี้ซึ่งจะพูดในช่วงต่อไปเนี่ย บอกได้เลยว่ามันจะส่งผลมากจริงๆนะครับ กับการเล่นใน gameplay ที่เปลี่ยนไป มากๆนะสำหรับความคิดผมนะครับในภาคนี้นะแล้วก็ในส่วนอื่นๆจีปาถะนะครับในการเปลี่ยนตำแหน่งการ์ดเปลี่ยนตำแหน่งจะดีขึ้นกว่าภาคก่อนนะครับมันจะเป็นการ์ดใบเดียวเลยมันจะไม่มีบอกว่าตำแหน่งนู้นนี่นั่นนะครับมันเป็นการ์ดใบเดียวเราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งนักเตะตัวนั้นให้เป็นตำแหน่งใดก็ได้นะครับที่นักเตะตัวนั้นสามารถเล่นได้มันจะมีระบุในการ์ดของนักเตะตัวนั้นอยู่แล้วนะครับว่ามันเล่นตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับหลังจากเราปวดหัวกับการจัดการค่า chemistry ที่เปลี่ยนไปอย่างมากมายในภาคนี้นะครับ นะก็มาช็อปสักหน่อยนะครับแต่งตัวกันสักหน่อยแต่งตัวแต่งสนามสักหน่อย นะครับจัดไปเลยนะครับ FUT Icon full bundle ไปเลยนะครับเราต้องเท่ไว้ก่อนสนามต้องสวย นะ พอซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปใส่กันแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของ gameplay เต็มๆกันเลยแล้วกันนะครับแต่ละภาคเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับแต่ภาคนี้ผมบอกได้เลยว่า โอ้โหความรู้สึกมันเปลี่ยนไปชัดเจนมากเลยนะครับสำหรับ gameplay ในภาคนี้นะครับผมขอเกริ่นคร่าวๆก่อนที่จะเข้าไปดูจังหวะเลยแล้วกันนะความรู้สึกของผมคือ ในส่วนที่ดีนะครับคือเกมมัน flow มันไหลลื่น มากกว่าเดิมนะครับมันจะไม่เงอะเงอะงักงักเหมือนภาคก่อนๆนะครับแต่ในความ flow ของมัน มีข้อเสียมากนะครับคือมันคุมเกมครองเกม คุมจังหวะ ยากมากนะครับมันทำให้การครองบอลของเราเป็นไปได้ยากนะครับเกมมันจะพลิกกลับไปกลับมาได้อยู่ตลอด นะครับจากการเสียบอลทั้งฝั่งเราและฝั่งตรงข้ามรู้สึกได้เลยนะครับว่าเราแย่งบอลเขาได้ง่ายขึ้น เขาก็แย่งบอลเราได้ง่ายขึ้นนะครับมันจึงเกิดเป็น gameplay ที่ตึงแบบที่ ไม่เคยตึงแบบนี้มาก่อนนะครับ ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเรามาดูสนามที่เราแต่งกันก่อนนะครับนี่ แบตของผมนะครับไอคอน มาดูกราฟิกในการเปิดตัว ภาคนี้แล้วกันนะครับ จะไม่มีนักเตะมายืนแล้วเป็นแค่การ์ดนะครับ แล้วก็โชว์ในส่วนของ cosmetic ที่เราติดเอาไว้นะครับ มาดู gameplay กันนะครับ สิ่งแรกที่ชัดเจนมากนะครับผมแย่งบอลได้แล้ว แล้วก็เกมมันหนืดกว่าเดิมแบบ ภาคอื่นอาจจะต้องใช้ความรู้สึกนิดนึงนะครับแต่ภาคนี้นี่มันชัดเจนมากว่ามันหนืดแบบหนืดลงกว่าเดิมเยอะมากนะครับนะการ control อะไรเนี่ยเหมาะกับคนที่ใช้ skill ได้คล่องนะครับอย่างที่ทุกคนทราบนะครับ FIFA เป็นเกมที่เน้นการใช้ skill play มากกว่าการต่อบอลทำชิ่งสวยงามนะครับก็ภาคนี้ดูเหมือนจะเน้นมากกว่าเดิมแล้วด้วยความที่ตัวเกมมันไหลลื่นขึ้นเนี่ย flow ขึ้นเนี่ยการกด skill เนี่ยยิ่งมีความจำเป็นมากๆนะครับถ้ายิ่งทำได้เนียนเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ gameplay มันไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมหรือว่าลูกฟรีคิกต่างๆเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นการ เลือกทิศทางแล้วก็ใช้อนาล็อกขวานะครับเลือกมุมที่จะเตะบอล ไปเลยนะครับแทนการควงแบบเก่าที่เดี๋ยวกดติดมั่งไม่ติดมั่งอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับแต่ต้องฝึกนิดนึงเพราะว่าเรื่องทิศทางหรือว่ามุมในการเตะบอลเนี่ยต้องใช้เวลาในการจับจุดพอสมควรนะครับเพราะว่านักเตะแต่ละตัวเนี่ยก็มีค่า curve ค่าการเปิดค่าการยิงที่ไม่เท่ากันนะครับมันต้องสัมผัสเองจับจุดไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างยากอาจจะยากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับแค่ว่ามันดูกดง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ข้อดีที่มีมาตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะครับ ก็คือการที่เราสามารถกดอนาล็อกซ้ายขวาพร้อมกันนะครับกดลงไปเราสามารถ ไปเลือกนักเตะตัวที่ไม่ได้บอลเนี่ย แล้วบังคับวิ่งหาช่องเองได้นะครับ โดยที่ตัวที่ได้บอลอยู่มันก็จะเป็น AI ใช่ปะบังคับนะครับเราก็ต้องดูดีๆด้วยว่า เราจะปล่อยให้ตัวที่ให้ AI บังคับเนี่ยต้องเป็นตัวที่เลี้ยงค่อนข้างเก่งนะ แล้วเราก็ มาบังคับตัวที่เราจะวิ่งมารับบอลนะครับเป็น สิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับที่มีมาตั้งแต่ในภาคที่แล้วแล้วก็ ใช้แล้วมีประโยชน์นะครับอย่างที่เห็นนะครับในส่วนของการที่เราจะครองเกมครองบอลเนี่ยในภาคนี้ผมจะละเอียดมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับการจ่ายอันตรายหรือว่าการจ่ายทะลุช่องเนี่ยถ้าไม่มั่นใจจริงๆผมจะไม่ทำเลยนะครับนะจะเน้นชัวร์ไว้ก่อนเพราะว่า แค่จ่ายชัวร์ๆเนี่ยบางทีก็เสียบอลแล้วนะครับมันเป็น gameplay ที่ผมบอกได้เลยว่ามันตึงมือมากๆนะครับนะจังหวะการเข้าปะทะเนี่ยมันดูมีความรวดเร็วมากกว่าจังหวะการเลี้ยงพอสมควรนะครับทำให้มันเกิดการเข้าปะทะกันที่บ่อยขึ้นแล้วก็นักเตะเนี่ยเจ็บเอาได้ง่ายๆเนี่ยผมเล่นไป 2-3 เกมเนี่ยมีเจ็บแทบทุกนัดนะครับแล้วยิ่งนักเตะตัวที่มันเก่งๆเนี่ยบางทีโอ้โหผมเจอแบบสไลด์ warp อะ <laughs> สไลด์แบบ warp เข้ามาเลยครับแบบมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเขาให้ค่าการ สกัดนะครับมากกว่าการเลี้ยงแต่ในการจ่ายบอลจังหวะเดียวก็ยังทำได้อยู่นะครับมันไม่ได้แบบตัดในส่วนของตรงนี้ไปให้มันเล่นยากนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหจ่ายบอลจังหวะเดียวก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ยังทำได้อยู่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะแบบได้บอลแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาเลยนะครับแต่พอมาในภาคนี้บอกเลยว่า ไม่ชัวร์จริงผมส่งกลับหลังอย่างเดียวเลยนะครับนะไม่ก็เลี้ยงกลับหลังอย่างในภาคเก่าเวลาพลิกไปบางทีมันมีโอกาสไปได้มากกว่าแต่ในภาคนี้คือพลิกไปยังไงถ้าโดนดักอยู่เนี่ยยังไงก็โดนสกัดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับสรุปโดยรวมละกันนะครับก็คือเกมรับเนี่ย ทำได้ง่ายกว่าเกมรุกนั่นเองนะครับ คือแทบจะทุกจังหวะที่เราออกบอลเนี่ยเราสามารถลุ้นได้เลยว่า
On the ball, Michail Antonio.
เราจะโดนสกัดหรือไม่นะครับแล้วก็เวลาเราเป็น
And very deftly cut out.
ฝ่ายรับนะครับเวลาเรากดอนาล็อกขวาค้างเนี่ยเราก็เลือกทิศทางนะ
And he's through here. And a goal!
ครับ
That's his brace!
อันนี้ตาม ความเข้าใจ
They just can't keep him quiet!
ของผมนะผมคิดว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนตัวที่ แม่นยำมากขึ้นนะครับที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้นะคือเวลาเราขยับอนาล็อกขวาไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งมันจะมีเส้นยาวๆขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเราชี้ไปที่ตัว ไหนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปที่
Well, here it is, 1v1 against the keeper, and the outcome was never really in doubt.
ตัวนั้นนะ อันนี้ตาม ความเข้าใจ ผมมันก็คือการ
He never looked like missing that.
เลือก ตัวที่เราจะเปลี่ยนตัวไปนั่นเองนะครับทำให้มันแม่นยำมากขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างเห็นชัดเลยก็คือพวกสภาพแวดล้อมนะครับภาคนี้ ปรับมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น กองเชียร์นะครับรายละเอียดข้างสนามต่างๆเนี่ยคมชัดขึ้นนะครับเมื่อก่อนกองเชียร์มันไม่ได้แบบทำละเอียดขนาดนี้นะภาคนี้ทำละเอียดขึ้นนะแล้วก็ที่สังเกตเห็นได้ชัดที่สุดเลยนะพวกรอยหญ้านะ
So the ball rolling again at 2-0.
เวลาเตะหญ้ากระเด็นสไลด์มีรอยดินโดนขูด นะครับ
Well, space for them here.
ทำมาจัดเต็มมากนะครับนะกลัวผู้เล่นจะไม่รู้นะครับมันก็เลยทำให้บอทเนี่ย โหเข้า
He has time to play it over.
บอลได้หนัก เหลือเกินนะครับสไลด์ได้มันสไลด์นะ
And a throw in it's going to be.
เหมือน อยากทำให้เราเห็นว่าเอ้ย นี่นายดูสิพื้นหญ้าเป็นรอยหญ้ากระเด็นนะโอ้โหบอลนี่เด้งแบบลูกเบี้ยวเลยนะอะไรเงี้ยผมมี
And the whistle is sounded for half-time in this game.
เห็นอยู่ทีนึงเวลาบอลมัน ปั่นไซส์เนี่ย แล้วมันเด้งพื้นเนี่ยมันไซส์มากจริงๆนะครับนะภาคนี้ก็เก็บรายละเอียดในส่วนนี้มานะครับแล้วก็มีในส่วนของกรรมการหญิงอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีดราม่าอะไรนะเพราะว่ามันก็ ไม่ได้มีส่วนกับ
Well, that's not what you want to be doing when you've already been booked.
gameplay เท่าไหร่นะครับ เพราะกรรมการมันเป็น AI อยู่แล้วนะ
And it is a second yellow.
แล้วก็
He's off.
ผมมองว่าเป็นสีสันที่ดูสวยงามขึ้นด้วยนะครับมีกรรมการเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยนะก็ช่วยผ่อนคลายไปอีกแบบนะหลังจากเจอ
Well, you can sense it coming, couldn't you? It's a really silly challenge.
gameplay ที่มันตึงมือเหลือเกินนะครับในส่วนอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของไฮไลท์แล้วกันนะครับมันก็จะมี สิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันพัฒนาขึ้นมาได้ดีกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือ มุมกล้องนะครับการเคลื่อนกล้องต่างๆเนี่ยภาคนี้ทำได้ flow แล้วก็ มีลูกเล่นนะครับทำให้มันไหล ลื่นได้
Oh, he's gone for goal.
ตามที่ gameplay มันเป็นด้วยนะครับนะมีทั้งการที่เวลา เราจะโดนฝั่งตรงข้ามยิงเนี่ย ถ้าเขากดชาร์จยิงเมื่อไหร่เนี่ยครับกล้องมันจะซูมเข้าไป ให้เรารู้เลยว่าเอ้ยเขาง้างยิงแล้วนะอะไรเงี้ยโอ้โหตอนแรกที่ เห็นก็
Well, let's see this again. The vision to play this through ball is superb, while the movement in the box is equal to it.
คือว้าว มากนะครับนะเป็นลูกเล่นที่ ก็ไม่คิดว่า ใส่มาแล้วมันก็ดี นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ว
It's such good timing.
ก็มันก็จะมีในส่วนของ
What a goal.
ภาพช้าแบบใหม่นะครับนะเวลาเราทำประตูได้เนี่ยออกอารมณ์แบบมาคำนวณให้เราเห็นนะครับว่าลูกยิงนี้มัน ระยะเท่า
Well, I have to say, this is a really good goal.
ไหร่ความแรง เท่าไหร่นะครับมา เป็นกราฟิกสวยงามกว่าเดิมนะ
Just look how well balanced he is.
ครับเป็นลูกเล่น
He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
ที่มีมาใหม่ในภาค นี้นะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ FIFA ภาค 23 สรุปคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาชัดเจนเลยก็คือโหมด moments นะครับให้เราปลดภารกิจพิชิตดาวเอาไปแลกของ รางวัลนั่นเองนะ
Well, as you can see, the keeper just stands still and the ball's hit down the side of him.
ครับแล้วก็อันที่ 2 ที่เปลี่ยนแปลง ไปมากก็คือ ค่า Chemistry นะครับที่เราต้องปรับตัวนะครับเอา
It's a strange one in the end.
นักเตะที่ตรงตำแหน่งจริงๆมาเล่นนะครับการเอานักเตะที่ตำแหน่งไม่ตรงแล้วหวังว่าจะดันค่า Chemistry ให้มัน
Minutes, and they fully deserve their victory today.
ได้ 7 เต็ม 10 อะไรเงี้ยมันจะไม่มีอีกแล้วนะครับก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับแล้วก็ในส่วนของอันสุดท้ายเลยก็คือ gameplay ที่ ตึงมือขึ้นนะครับถึงมันจะมีความ flow แล้วก็ ลื่นไหลขึ้นมากกว่าเดิมนะครับนักเตะไม่ค่อย งึกงึกงักงักอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ว่า มันก็แลกมาด้วย gameplay ที่มันตึงมือมากๆนะครับเกมบุกแบบเสี่ยงเนี่ยถือว่าทำได้ยากกว่าเดิมแล้วนะครับจะเป็น gameplay ที่เน้นความชัวร์มากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเกมรับมันเป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่ามันโหดขึ้นมากนะครับสำหรับในภาคนี้นะซึ่งผมคิดว่า play ที่มันสวยๆเนี่ยมันก็จะเกิดน้อยลงนะเพราะว่าทำอะไรที่มันเสี่ยงทำอะไรที่มันสวยงามเนี่ยมันก็จะติด เกมรับไปซะหมดนะครับแล้วก็พวกลูกตั้งเตะต่างๆก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปก็คือเราก็ต้องลุ้นกาชานักเตะนั่นเองนะครับนะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังเล่นเกม FIFA 23 นี้นะครับก็โชคดีละกันนะครับเปิดได้ตัวดีๆนะที่เหลือก็เล่นให้สนุกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามดูจนจบแล้วละกันนะครับลาไปก่อนแล้วละกันนะครับผม สวัสดีครับ
Oh yes! Dispatching it with aplomb! Wonderful goal!
Well, let's look at this again. It's a decent delivery into the box, which makes it a fairly simple finish in the end. It's a really good goal.